โดน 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 โดนครับ โดน โดน น็อกเลยครับ แต้มสองมาแล้ว โดน สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับนายหัวครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งเลาะปลาแบดครับผม ตะเว็นก็สิตกภูแล้ว เห็นบ่ มาฮอดค่ำแล้วครับ สิพาไปยิงปลาแบดลองเบิ่งหลังจากห่างหายไปโดนครับผม เฮ็ดงานครับผมช่วงนี้ นี่แหละครับผม บรรยากาศขี้เขาหน้าหนาวของประเทศเพิ่นก็สิเป็นจังซี่แหละครับผม ใกล้แล้วเด้ เริ่มหนาวแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศดีครับผม ยามมื้อแลงอากาศเย็น นั่นได้ติดลบดอกประมาณ 16 องศาครับผมตอนนี้ นี่แหละบรรยากาศตอนแลงครับผม มาพร้อมหนังสติ๊กยิงปลาครับผมมื้อนี้ ห่างหายไปโดนเนาะ เดี๋ยวพาไปหาปลาแบดครับผมมื้อนี้ ไป ไปกันเลย พาเบิ่งปลาแบดครับมื้อนี้ โดน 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 โดนครับ โดน โดน โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดน นี่ โดน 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 ปลาแบดครับผม มาแล้วครับ แต้มแรก ปักเข้าหลัง นี่ โดนครับ อ้วนๆ เลย อ้วนๆ นะครับ นี่ครับผม เนี่ยแต้มแรกมาแล้วครับ นี่เกือบว่าเขายิ่งเลิกไร ปักหลังพอดี ของเงี้ยงพอดี มาแล้วหนึ่งแต้ม นี่ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่เลยนี่ ใส่สวยครับผม หนึ่งแต้มมาแล้ว หลุดกันต่อครับผม นอกเลยครับ แต้มสองมาแล้ว นอกเลย นอกเลย นอกเลยนี่เห็นบ่ เข่ากระดูกสันหลังเลย บอกเร็ว แต้มสองมาแล้วครับ แต้มสองมาแล้ว เนี่ย เข่ากระดูกสันหลังเลย สองแต้มครับผม นี่ สีนี้ไหม โดน เข้าหัวเลยครับ แต้มสามมาแล้ว เนี่ย หัวเลย เข้าหัวเลย ตัวนี้หน่อย เข้าหัวเลย หน้าด่างดีครับ สุดแล้วครับมื้อนี้ หมดละ เฮ้ย ได้สามแต้มเนี่ยเนาะมื้อนี้เนาะ งานเฮามื้อนี้เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับผม นี่ สามแต้มครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่ นี่ก็พอดีใส่ปิ้งครับผม โอ้ หมดค่ำแล้วครับ ค่ำละ บรรยากาศค่ำละ สำหรับคลิปนี้คือจะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวออกมาอีก เดี๋ยวสิมีช็อตเด็ดให้เบิ่งอีกแล้วครับผม ฝากกดติดตามไว้แล้วครับผม จักหน่อยห่านฟ้ามาแล้วครับผม ปีนี้ที่จัดหนักๆ เลย ปีนี้ห่านฟ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ